เศรษฐีเรือนนอกค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกเศรษฐีเรือนนอกค่ะ นี่ค่ะ ต้นแม่ของเขา เป็นต้นไม้ฟอกอากาศค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในร่มค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้ในห้อง เป็นเจกันสวยงามมากค่ะ เศรษฐีเรือนนอกเป็นไม้มงคล ฟอกอากาศ สวยงามมากค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูก สวยมากนะคะ ถ้าเราปลูกใส่กระถางแล้วก็ตั้งไว้สูงๆนี่ค่ะ จะห้อยลงมาสวยงามมากค่ะ อันนี้เพิ่งมีแค่นี้ค่ะ ต้นเดียวแล้วก็กำลังเป็นอย่างนี้ก็จะขยายเขาค่ะ ขยายพันธุ์เขา นี่ค่ะ เป็นพวงสวยค่ะเพื่อนๆ เขาเตรียมจะขยายพันธุ์เขาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ฟอกอากาศ สวยมากเลยได้แล้วทีนี้เราไปปลูกกันค่ะเพื่อนๆ ได้ดินมาแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นดินเก่าที่เราปลูกผักนั่นแหละค่ะ เราผสมแกบดิบไว้เนาะแล้วมันผ่านไปหลายเดือนแล้ว มันก็เป็นดินหมักนั่นแหละค่ะ เมื่อตอนที่เราปลูกผักมันเป็นดิน ผสม ครั้งแรกเนาะไม่ได้หมักเราพอหมักใน กระถาง วงล้อรถ พอเรากินผักหมดแล้ว มันก็เลยกลายเป็นดินหมักไปเลย ดีมากค่ะดินดำมากแล้วทีนี้ก็จะเอามาปลูกนี่ค่ะ เศรษฐีเรือนนอกนี่ค่ะเพื่อนๆ ใช้นิ้วเลยนะคะแล้วก็จิ้มลงไป บีบบีบไว้ นี่ค่ะ เพราะเขามีรากแล้วค่ะ เขาเตรียมขยายพันธุ์ เขาแล้วค่ะ เดี๋ยวใหญ่ๆเนี่ยไว้ตรงกลาง นี่ค่ะเพื่อนๆนี่อีกหนึ่งกระถางนี่ค่ะ ปลูกแล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เหมือนดำนาเลยค่ะเพื่อนๆปลูกเหมือนดำนาเลย นี่ค่ะ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนค่ะปลูกอย่างนี้อันนี้นกน้อยนำโชคค่ะ มาปลูกใส่ตรงนี้ไว้ นกน้อยนำโชค นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้พาเพื่อนๆอัดหน่อไม้เนาะอัดหน่อไม้ ไว้กินไว้ขายนานๆแล้วก็ทำหน่อไม้ดองวันนี้มาปลูก ไม้มงคลค่ะเศรษฐีเรือนนอก เป็น ไม้ฟอกอากาศเป็นต้นเตี้ยๆมันเป็นพันธุ์แคะค่ะไม่ไม่สูงใหญ่มากก็ ไม่ทำให้เกะกะไม่ทำให้รกรุงรัง สวยงามค่ะเพื่อนๆ มาชมคุณนายตื่นสายก่อนบานสะพรั่งค่ะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ